ยายคลุกอาหารให้ไก่จ้ะ ยายไก่เลี้ยงไก่พื้นบ้านเฮานี่แหละจ้ะ มีข้าวสุกรำ มีเศษผักบ้างนิดหน่อยจ้ะ เลี้ยงแบบธรรมชาติจ้ะเพื่อน เลี้ยงวิถีบ้านเฮานี่แหละค่ะ ฝนตกก็ลำบากหน่อย ยายเลยมาเลี้ยงในร่ม อ่ะ เอาลูก อ่ะ อ่ะ นี่ค่ะ อ้าว ฝั่งนี้อันนึงลูก ฝั่งนี้มา เอาลูก อ่ะ กินด้วยกันลูก กินด้วยกัน เพราะฝนตก ข้างนอกฝนตก ยายเลยไม่ไปลุยข้างนอก เออ ที่หนึ่ง มา มา นี่อีกที่หนึ่งลูก แต่ตกไม่หนัก มาเร็ว มาเร็ว อ่ะ ฝนตกรินปอยๆ เลี้ยงในร่ม อ้าว ตัวน้อยก็หลาย คน แย่งกัน มีตรงไหนโรยได้ก็โรย มาตรงนี้ลูก ตัวหนึ่งมา มาเร็วลูกมา มาเร็ว มาเร็ว เอาลูกอ่ะ เลี้ยงง่ายๆ จ้ะ เลี้ยงไก่พื้นบ้านเรานะคะเพื่อนๆ ฝนตกยายก็เลยต้องย้ายที่ให้มากินในร่ม เขาก็กินง่ายๆ เนี่ยจ้ะ เอาลูกอ่ะ อยู่แบบธรรมชาติเรานี่แหละจ้ะ ไก่พื้นบ้านเลี้ยงง่าย บ้านเฮาเอิ้นไก่บ้านเฮาเนาะ ลูก โอ้ อันนี้ตัวลูกน้อย ลูกมา ลูกมา วาง เราก็ไม่ได้วางในดิน เออ ลูกน้อยๆ ลูก อันนี้ก็ลูกเยอะ แม่หนึ่งก็ลูกเจ็ดแปดตัว ก็เลี้ยงลูก พาลูกเขี่ยลูกกินอย่างเงี้ย เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่จ้ะ ขอบคุณมากนะคะ